สื่อมัลติมีเดียเรื่องหลักการค้าระหว่างประเทศ Multimedia of International Trade ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อวิดีโอประกอบคำบรรยาย เรื่อง หลักการค้าระหว่างประเทศ ท่าเรือแหลมฉบัง แหลมฉบังพอร์ต ความหมายการค้าต่างประเทศ การค้ากับต่างประเทศ หมายถึง การซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง ประกอบด้วยการส่งสินค้าออก และการนำสินค้าเข้า การค้ากับต่างประเทศ อาจจะเป็นการค้าระหว่างเอกชนต่อเอกชน รัฐต่อรัฐ หรือระหว่างรัฐกับเอกชนก็ได้ สาเหตุที่ต้องส่งสินค้าออกและนำสินค้าเข้า หนึ่ง มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ประเทศไทยจะได้รับเงินตราจากต่างประเทศมาใช้ในการนำสินค้าเข้า มีผลทำให้มาตรฐานการดำรงชีวิตของคนไทยดีขึ้น และทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโต เนื่องจากมีการเพิ่มผลผลิตมากขึ้น รัฐบาลมีรายได้ในรูปของการเก็บภาษีอากรขาออก ตลาดแรงงานในประเทศไทยขยายตัว มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น คนงานมีรายได้เพื่อจับจ่ายซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น มีผลทำให้เศรษฐกิจขยายตัว การผลิตได้รับการยกระดับให้มีประสิทธิภาพขึ้น คุณภาพดีขึ้น และต้นทุนที่ต่ำลง มีผลทำให้สามารถบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้น ราคาประหยัด เทคโนโลยีได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอันเป็นประโยชน์ต่อการแข่งขันกับประเทศอื่น และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยในระยะยาว สอง มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกิจการธุรกิจผู้ส่งออก รายได้หรือยอดขายของกิจการเพิ่มขึ้น เป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้แก่ผู้ส่งออก ต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าจะต่ำลง เนื่องจากการผลิตมีจำนวนมากขึ้น วัฏจักรของชีวิตผลิตภัณฑ์จะมีระยะเวลายืดยาวขึ้น มีการนำสินค้าคงคลังจากคลังสินค้าไปใช้มากขึ้น กิจการจะสามารถเผชิญกับการแข่งขัน หรือหลีกเลี่ยงการแข่งขันภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะสามารถหลีกเลี่ยงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำภายในประเทศได้อีกด้วย กิจการจะได้รับโอกาสที่จะทำการวิจัยตลาด เพื่อจะทดสอบผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับของตลาดภายนอกประเทศ กิจการจะสามารถสร้างภาพพจน์ที่ได้แสดงเห็นถึงความสำคัญของความก้าวหน้าได้ไปอีกระดับหนึ่ง สาม ความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมไทย การนำเข้าทำให้มีประโยชน์ดังนี้คือ หนึ่ง ราคาต่ำกว่าที่ผลิตในประเทศ สอง ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าจะต่ำลง เนื่องจากการผลิตสินค้าพิเศษที่จำเป็นต้องมีวัสดุในการผลิตจากต่างประเทศ มีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในต่างประเทศ สิ่งที่ต้องศึกษาก่อนดำเนินการด้านการส่งออก ในตลาดภายในประเทศนั้น ผู้ประกอบการธุรกิจอาจจะรู้จักและคุ้นเคยกับลูกค้าและความต้องการได้เป็นอย่างดี ดังนั้น ด้านความรู้ด้านการตลาดสมัยใหม่ จึงเป็นความรู้ที่จำเป็นต้องมีในการประกอบธุรกิจด้านการส่งออก ซึ่งศาสตร์เกี่ยวกับการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด การกำหนดสินค้าในสถานที่ ราคา การส่งเสริมการขาย และเวลาที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งหมายถึงความสำคัญในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือสินค้า เพื่ออุปโภคบริโภค ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้ และนอกจากนี้ยังรวมถึงการสื่อสารทางการ จะต้องเป็นการใช้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การจัดแสดงสินค้า การส่งเสริมการขาย เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความต้องการในการซื้อสินค้า การวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศ คุณรู้ไหม ปัจจุบันมีคนบนโลกจำนวน แปดพัน ล้านคน และจำนวนคนเกิดใหม่ยังเพิ่มขึ้นตลอดเวลา และมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณจะเข้าถึงตลาดในประเทศต่างๆ และนี่คือสุดยอดช่องทางการตลาดใหม่ของคุณ ที่จะได้ลูกค้า หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของขนาดประเทศ ระยะทาง สภาพภูมิอากาศ ลักษณะของภูมิประเทศ และยังรวมถึงปัจจัยอื่น ๆ ที่มีผลกระทบต่อความสามารถในการขายของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของประชากร การกระจายรายได้ของประชากรภายในประเทศ ระดับรายได้ หรืออำนาจการซื้อของประชากร แผนการพัฒนาประเทศ สถานะทางเศรษฐกิจ ภาวะทางการค้าในด้านดุลการค้า ภาวะทางการเงิน ภาวะทางการเมือง และยังรวมถึงภาวะด้านขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และความเชื่อ สอง ข้อมูลเกี่ยวกับการเจาะตลาด เราจะต้องศึกษาข้อจำกัดและอุปสรรคต่างๆ เกี่ยวกับกฎระเบียบที่เราจะนำเข้าและส่งออกของประเทศ นอกจากนี้ยังรวมถึงการควบคุมเงินตราต่างประเทศ และอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ความร่วมมือทางการค้า อันเป็นความร่วมมือที่มีลักษณะสองฝ่าย คือ รัฐบาลกับรัฐบาล สาม ข้อมูลเกี่ยวกับศักยภาพตลาด เราจะต้องศึกษาถึงอุปสงค์ของตลาด การเจริญเติบโตของตลาดในระยะยาว สถิติต่างๆ เกี่ยวกับการนำเข้า ภาวะการขาดแคลนผลิตภัณฑ์ของตลาดภายในประเทศผู้นำเข้า ความแตกต่างในด้านราคาระหว่างผลิตภัณฑ์ภายในประเทศและนอกประเทศ ระดับคุณภาพของสินค้า การกำหนดระดับราคาของผลิตภัณฑ์โดยผู้นำเข้า ผู้ค้าส่ง และผู้ค้าปลีก สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆ ที่ใช้อยู่ในตลาดประเทศผู้นำเข้า เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับกฎระเบียบที่เกี่ยวกับมาตรฐานและคุณสมบัติของสินค้า ระบบการตั้งราคาที่อยู่ในตลาดประเทศนั้น ระบบการชำระสินค้าและสกุลเงินตราในการซื้อสินค้า กฎระเบียบในการติดตราสินค้าหรือยี่ห้อ และนอกจากนี้ยังรวมถึงกฎระเบียบต่างๆ เกี่ยวกับการควบคุมการปฏิวัติเงินตราต่างประเทศ ห้า ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการจัดจำหน่ายสินค้า เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับวิธีการจัดจำหน่ายที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยจะต้องผ่านพ่อค้าคนกลางภายในประเทศหลายราย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีตัวแทนผู้ส่งออกที่เราสามารถเชื่อถือไว้วางใจได้ในการจัดส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศ ภาพรวมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจและสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศ องค์การการค้าโลก World Trade Organization หรือ ดับเบิลยู ที โอ ที่เรารู้จักกัน เป็นองค์การระหว่างประเทศที่มีการพัฒนามาจากความตกลงทั่วไปว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้า หรือ แกต จี เอ ที ที ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีสมาชิกประเทศแรกเริ่ม แปดสิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน แต่ปัจจุบันมีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประเทศด้วยกัน สำนักงานตั้งอยู่ที่เจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วัตถุประสงค์ของ ดับเบิลยู ที โอ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนให้มีการค้าเสรีระหว่างสมาชิก สอง เพื่อดูแลให้สมาชิกดำเนินการตามข้อตกลงทางการค้าที่มีต่อกัน และ สาม เป็นคนกลางในการตัดสินใจข้อขัดแย้งทางการค้าระหว่างสมาชิก หน้าที่ของ ดับเบิลยู ที โอ หนึ่ง ดูแลความตกลงและบันทึกความเข้าใจ รวม ยี่สิบเก้า ความตกลง ตลอดจนดูแลให้สมาชิกปฏิบัติตามพันธกรณี สอง เป็นเวทีเพื่อการเจรจาอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก ทั้งในรูปของมาตรการภาษีศุลกากร และมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร สาม เป็นเวทีสำหรับการแก้ไขข้อขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก และหากไม่สามารถตกลงกันได้ ก็จะจัดตั้งคณะผู้พิพากษาเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้ข้อเสนอแนะ สี่ ติดตามสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศ และให้มีการทบทวนนโยบายการค้าของสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อตรวจสอบให้เป็นไปตามแนวทางทางการค้าเสรี ห้า ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่กำลังพัฒนาในด้านข้อมูล ข้อแนะนำ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามพันธกรณีได้อย่างเพียงพอ ตลอดจนทำการศึกษาถึงประเด็นการค้าที่สำคัญ และ หก ประสานงานกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และธนาคารโลก เพื่อให้นโยบายเศรษฐกิจโลกสอดคล้องกันยิ่งขึ้น หลักการสำคัญ หก องค์การการค้าโลก หนึ่ง กำหนดให้ใช้มาตรการการค้าระหว่างประเทศ โดยไม่เลือกปฏิบัติ สอง การกำหนดและบังคับใช้มาตรการทางการค้า จะต้องมีความโปร่งใส เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม สาม คุ้มครองผู้ผลิตภายในด้วยภาษีศุลกากรเท่านั้น สี่ ร่วมกันทำให้การค้าระหว่างประเทศมีเสถียรภาพและมั่นคง ห้า ส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรม หก มีสิทธิ์ใช้ข้อยกเว้นในกรณีฉุกเฉินและจำเป็น เจ็ด ให้มีการรวมกลุ่มทางการค้าเพื่อลดภาษีระหว่างกันได้ หากมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายการค้า แปด มีกระบวนการยุติธรรมข้อพิพาททางการค้าให้คู่กรณี เก้า ให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศที่กำลังพัฒนาในการปฏิบัติตามพันธกรณี ความตกลงที่สำคัญภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ หนึ่ง ความตกลงแม่บท สอง การเปิดตลาด สาม กลุ่มตกลงเกี่ยวกับวิธีการนำสินค้าเข้า สี่ กลุ่มความตกลงด้านกฎระเบียบเกี่ยวกับมาตรการชั่วคราวเพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมภายใน ห้า ความตกลงทั่วไปว่าด้วยการค้าบริการ หก ความตกลงว่าด้วยสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการค้า เจ็ด ความตกลงว่าด้วยมาตรการลงทุนที่เกี่ยวกับการค้า แปด ความตกลงว่าด้วยข้อยุติพิพาท เก้า ความตกลงว่าด้วยการค้าเครื่องบินพลเรือน สิบ ความตกลงว่าด้วยการจัดซื้อโดยรัฐ สิบเอ็ด ความตกลงว่าด้วยนมและผลิตภัณฑ์นมระหว่างประเทศ และ สิบสอง ความตกลงว่าด้วยเนื้อวัวระหว่างประเทศ ประเทศไทยกับองค์การการค้าโลก ประเทศไทยเป็นสมาชิกก่อตั้งของ ดับเบิลยู ที โอ ลำดับที่ ห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หากพิจารณาด้านบวก ประเทศไทยได้รับประโยชน์จากการเป็นสมาชิกในการเปิดตลาดทางการค้า ทั้งการลดภาษีศุลกากร และการยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรของประเทศคู่ค้าที่สำคัญของไทย และด้านการเปิดตลาดเสรี ตลาดการบริการด้านการค้า นอกจากนี้กฎระเบียบทางการค้าจะได้รับการปรับปรุงให้ชัดเจนรัดกุมและเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมตัวสู้กับการแข่งขันที่จะทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ความแตกต่างระหว่าง แกต กับ ดับเบิลยู ที โอ หนึ่ง แกต เป็นเพียงความตกลงการค้าพหุภาคี ที่ประเทศภาคีในสัญญาให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตาม ในขณะที่ ดับเบิลยู ที โอ มีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์ ทัดเทียมกับองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ สอง แกต มีหน้าที่ควบคุมดูแลเฉพาะการค้าสินค้าเท่านั้น ในขณะที่ ดับเบิลยู ที โอ มีหน้าที่ดูแลที่กว้างกว่า นอกจากจะดูแลการค้าสินค้าแล้ว ยังครอบคลุมถึงการค้าบริการ สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา และมาตรการการลงทุนที่เกี่ยวกับการค้าด้วย สาม แกต ครอบคลุมความตกลงหลายฝ่ายฉบับต่างๆ ซึ่งเป็นผลประโยชน์จากการเจรจารอบโตเกียว แต่ไม่สามารถบังคับให้ประเทศภาคีในแกตต้องเป็นสมาชิกได้ ในขณะที่ ดับเบิลยู ที โอ จะครอบคลุมความตกลงหลายฝ่ายต่างๆ ในรอบโตเกียว รวมทั้งความตกลงอื่นๆ ที่เกิดขึ้นในรอบอุรุกวัย โดยทุกประเทศมีพันธกรณีต้องเป็นสมาชิกและปฏิบัติตามทุกความตกลง จะเลือกเป็นสมาชิกเฉพาะเรื่องที่ตนได้ประโยชน์ไม่ได้ สี่ ดับเบิลยู ที โอ ได้มีการแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบในแกตเดิม และให้ชื่อใหม่ว่า แกต หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพื่อให้มีความชัดเจนและรัดกุมมากยิ่งขึ้น ห้า ดับเบิลยู ที โอ ยกเลิกนโยบายปกป้องในเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน หก ดับเบิลยู ที โอ จะมีสมาชิกครอบคลุมทั่วโลกมากกว่าแกต โดยคาดว่าในที่สุดแล้วจะมีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศขึ้นไป อาเซียนบวกสาม คือกรอบความร่วมมืออาเซียน เป็นกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน กับประเทศนอกกลุ่ม สาม ประเทศคือจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออก และเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งชุมชนเอเชียตะวันออก โดยให้อาเซียนและกระบวนการต่างๆนั้น ภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสาม เป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้บรรลุเป้าหมาย เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของการจัดตั้งกรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสาม เมื่อปี สองพันเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของเรานั่นเอง อาเซียนบวกหก มีประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินเดีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งทั้งหกประเทศที่กล่าวมานั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มสมาชิกของอาเซียน แต่สำหรับประเทศญี่ปุ่น อาเซียนกำลังสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งการสร้างเสรีในเขตการค้าในบางส่วนที่กำลังดำเนินการอยู่นั้นให้เสร็จทันทีภายใน สิบ ปีข้างหน้า ที่สำคัญคืออาเซียนนั้นมีการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสาม โดยมีประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้และจีน กลายเป็นการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก และการสร้างเขตเสรีการค้าให้มีผู้บริโภคมากกว่า สองพัน ล้านคน เพิ่ม เขตอุตสาหกรรมส่งออกในประเทศไทยที่มีสำนักงานศุลกากรตั้งอยู่ สิบ แห่งด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังในจังหวัดกรุงเทพ สอง นิคมอุตสาหกรรมบางปู สมุทรปราการ สาม นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ลำพูน สี่ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังชลบุรี ห้า นิคมอุตสาหกรรมบ่อวินชลบุรี หก นิคมอุตสาหกรรมบ้านหว้าอยุธยา เจ็ด นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินอยุธยา แปด นิคมอุตสาหกรรมแปลงยาวฉะเชิงเทรา เก้า นิคมอุตสาหกรรมส่งออกภาคใต้สงขลา และ สิบ นิคมอุตสาหกรรมพิจิตร จังหวัดพิจิตร เขตปลอดอากร เขตปลอดอากร หมายถึงเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้สำหรับการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศโดยของที่นำเข้านั้น ในเขตดังกล่าวจะได้รับสิทธิประโยชน์โดยการยกเว้นภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ อาฟตา หรือย่อมาจากคำว่า อาเซียน Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรีอาเซียน ซึ่งเป็นข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรี อนันต์ ปันยารชุน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งมีความจำเป็นมาก เพราะทั่วโลกตอนนี้มีการแปรเปลี่ยนทางการค้ามากขึ้น มีการรวมตัวกันมากขึ้น เพื่อผนึกกำลัง เพื่อเพิ่มอำนาจทางการต่อรองด้านเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ มารู้จักกับ เอ อี ซี กันดีกว่า
ณ ขณะนี้ถ้าเราจะพูดถึงคำว่า เอ อี ซี นั้น หลายคนจะต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้จักมันจริงๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน เอ อี ซี ที่เราพูดกันเป็นประจำในช่วงนี้นั้น ถือว่าไม่ถูกซะทีเดียว จริงๆแล้วมันคือ เอ ซี ซึ่ง เอ อี ซี คือภาคย่อยของ เอ ซี นั่นเอง ยิ่งทำให้งงไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ เอาละ เรามาทำความรู้จักคำย่อกันดีกว่า เอ ซี ย่อมาจาก ASEAN Community หรือประชาคมอาเซียน คือการรวมกลุ่มของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบ ประเทศ ได้แก่ ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา โดยให้อาเซียนรวมตัวเป็นชุมชน หรือประชาคมเดียวกันให้สำเร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบด้วย สาม เสาหลักคือ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ASEAN Political Security Community หรือ เอ เอส ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน ASEAN Socio Culture Community หรือ เอ เอส ซี ซี โดยจะเน้นหลักๆ คือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นั่นเอง หลงเข้าใจผิดกันอยู่นาน การที่อาเซียนจะไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ ต้องมีการกำหนดแผนงาน พร้อมกรอบเวลาที่ชัดเจน จึงได้มีการจัดทำพิมพ์เขียว ว่าด้วยการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้น หรือเรียกสั้นๆว่า เอ อี ซี Blueprint ถ้าเปรียบกับการสร้างบ้าน แผนงานนี้ก็เป็นเสมือนพิมพ์เขียว ที่จะระบุว่าบ้านที่สร้างเสร็จแล้วจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร และมีองค์ประกอบอะไรข้างในบ้านนั้นบ้าง โดยองค์ประกอบหลักๆภายใต้ เอ อี ซี Blueprint เน้นให้บรรลุวัตถุประสงค์หลักสี่ด้านคือ เรื่องแรก คือจะให้อาเซียนกลายเป็นตลาดเดียวและฐานการผลิตรวม โดยจะให้มีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานฝีมืออย่างเสรีภายในอาเซียน และทำลายกำแพงภาษีนำเข้าระหว่างประเทศอาเซียนให้เป็นศูนย์ เรื่องที่สอง ประเทศอาเซียนจะต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้สะดวกในการติดต่อการค้าขาย และการลงทุนมากยิ่งขึ้น ถ้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เท่าเทียมกันได้นั้น อาเซียนก็จะมีศักยภาพในด้านการค้าขายและลงทุนมากขึ้น เรื่องที่สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค เป็นการรวมกลุ่มเพื่อสนับสนุนและพัฒนาธุรกิจขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ให้ดียิ่งขึ้น โดยปรับปรุงประสิทธิภาพของพนักงาน หรือพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งการพัฒนาระบบต่างๆของ เอส เอ็ม อี ให้เท่าเทียมกันทั้งหมดนั้น จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับอาเซียนได้เป็นอย่างดี เรื่องที่สี่ เชื่อมโยงอาเซียนให้เข้ากับเศรษฐกิจโลก โดยการรวมกลุ่มเข้ากับประชาคมโลก โดยเน้นการปรับนโยบายเศรษฐกิจอาเซียนกับประเทศนอกภูมิภาค ให้เป็นเขตการค้าเสรี ในส่วนนี้เราจะพูดถึงผลกระทบโดยรวมที่จะเกิดหลังจากการเปิดประตูสู่อาเซียนอย่างเป็นทางการ การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจจะมีผลทำให้การประกอบธุรกิจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น นอกจากจะต้องแข่งขันกับผู้ประกอบการภายในประเทศด้วยกันเองแล้ว ยังต้องพบกับคู่แข่งที่เข้ามาจากภายนอกประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันยังมีผู้ประกอบการอีกจำนวนมากที่ดำเนินกิจการเพียงลำพัง เพราะมีทุนไม่มาก ทำให้ต้องเผชิญกับภาวะความเสี่ยงทางธุรกิจในการปิดตัวสูง ผู้ประกอบการควรจะหาพันธมิตรรวมกลุ่มของกิจการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเงินทุนของตัวธุรกิจให้สูงยิ่งขึ้น การเปิดเสรีด้านการเคลื่อนย้ายแรงงาน อาจทำให้แรงงานฝีมือในอาเซียนย้ายจากประเทศที่มีค่าตอบแทนต่ำ ไปยังประเทศที่มีค่าแรงสูงกว่า ซึ่งมีความน่าเป็นห่วงว่าการเปิดเสรีแรงงานฝีมือดังกล่าว จะทำให้แรงงานฝีมือของไทยในบางสาขา ย้ายไปทำงานในมาเลเซียและสิงคโปร์ โดยเฉพาะสาขาการแพทย์และวิศวกร มีผลให้ในอนาคต ไทยอาจขาดแคลนแรงงานฝีมือในสาขาดังกล่าว
ในส่วนสุดท้ายจะพูดถึงคนไทยควรเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าอย่างไร เพื่อที่จะรับมือกับมันได้ทัน ด้านภาษาเมื่อเทียบกับยุโรปแล้ว ยุโรปใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่อาเซียนใช้ภาษาที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งอาเซียนได้กำหนดภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่การใช้ภาษาอังกฤษในประเทศไทยมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ณ ตอนนี้พวกเราควรเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นจะเป็นทางที่ดีที่สุด ด้านการทำงาน ต้องรู้จักปรับตัวการทำงาน พัฒนาทักษะของตัวเองให้สูงขึ้น ก็จะมีโอกาสเลือกงานที่ได้ผลตอบแทนสูง และเมื่อมีการย้ายงานอย่างเสรี คนในอาเซียนก็จะเข้ามาหางานในไทยมากขึ้น การแข่งขันระหว่างคนไทยกับเพื่อนบ้านก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก ตัวอย่างเช่น ในไทยทำงานหนึ่งวัน สามารถซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ ห้าสิบ ซอง แต่เมื่อไปทำงานที่สิงคโปร์ สามารถซื้อได้ถึง สามร้อยสิบแปด ซองเลยทีเดียว ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงความรู้พื้นฐาน เพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาสนใจเกี่ยวกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้มากขึ้น และเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ คุณพร้อมที่จะก้าวไปกันทั้ง สิบ ประเทศแล้วหรือยังคะ
ท่าเรือน้ำลึกทวายอยู่ในโครงการเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจในกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตามกรอบความร่วมมือยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจซึ่งเป็นการพัฒนาแบบองค์รวมในพื้นที่ที่มีศักยภาพตามเส้นทางพัฒนาสามแนวทางคือระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตกระหว่างเมืองดานังเวียดนามเมืองเมาะละแม่งพม่าและระเบียงเศรษฐกิจแนวใต้ระหว่างนครโฮจิมินห์เวียดนามเมืองทวายพม่ารวมทั้งยังสามารถเชื่อมโยงกับเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ระหว่างนครคุนหมิงจีนตอนใต้กรุงเทพมหานคร สำหรับประเทศไทยท่าเรือน้ำลึกทวายจะเป็นประตูเศรษฐกิจบานใหม่ที่เชื่อมระหว่างท่าเรือน้ำลึกทวายกับท่าเรือแหลมฉบังตามยุทธศาสตร์การค้าการลงทุนเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านของรัฐบาลดังนั้นสินค้าต่างๆที่ไม่ว่าจะมาจากยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางเอเชียใต้ย่อมจะผ่านท่าเรือน้ำลึกทวายออกสู่ท่าเรือแหลมฉบังโดยใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นและสามารถส่งผ่านไปยังประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือประเทศในแถบแปซิฟิก นายวันชัยภาคลักษณ์อธิบดีกรมทางหลวงกล่าวว่ากรมทางหลวงมีแผนก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีระยะทาง เก้าสิบแปด กิโลเมตรเงินลงทุน สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเป็นค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่าก่อสร้าง สี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทและค่าควบคุมงาน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท โครงการนี้จะรองรับการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายการเชื่อมโยงระบบคมนาคมระหว่างประเทศในกลุ่มอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงพม่าไทยกัมพูชารวมทั้งเป็นโครงข่ายทางสายหลักเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพและจังหวัดต่างๆในภาคตะวันตก กรมทางหลวงได้สำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการแล้วเสร็จมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้ความเห็นชอบรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมช่วงบางใหญ่บ้านโป่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนช่วงบ้านโป่งกาญจนบุรีได้รับความเห็นชอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทั้งนี้เพื่อให้การเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีสามารถเชื่อมต่อไปถึงชายแดนพม่าก็มีการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการมอเตอร์เวย์สายกาญจนบุรีชายแดนไทยพม่าที่บ้านพุน้ำร้อนระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาศึกษา หนึ่ง ปี สำหรับรูปแบบโครงการมอเตอร์เวย์บางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีจะก่อสร้างเป็นทางหลวงมาตรฐานสูงควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์เก็บค่าผ่านทางตามระยะทางหรือระบบปิดการก่อสร้างแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงบางใหญ่นครปฐมขนาด หก ช่องจราจรระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรช่วงนครปฐมกาญจนบุรี สี่ ช่องจราจรระยะทาง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สาม ปี นอกจากนี้ยังมีแผนเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างท่าเรือน้ำลึกทวายกับท่าเรือแหลมฉบังโดยใช้แนวทางชายแดนพม่ากาญจนบุรีทางหลวงสาย สามสองสาม สาย สี่ สาย สามสามแปด วงแหวนรอบนอกด้านตะวันตกวงแหวนรอบนอกด้านใต้ทางหลวงสาย สามสิบสี่ มอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ท่าเรือแหลมฉบังและเส้นทางมอเตอร์เวย์ในอนาคตก็จะเริ่มจากกาญจนบุรีนครปฐมบางใหญ่วงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ท่าเรือแหลมฉบัง ขณะที่ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ปัจจุบันเส้นทางรถไฟสายตะวันตกสิ้นสุดที่น้ำตกไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี หากจะเชื่อมต่อไปยังชายแดนพม่า เพื่อรองรับการขนส่งจากท่าเรือน้ำลึกทวาย ก็จะต้องศึกษาแนวทางเส้นทางที่มีความเหมาะสมก่อนว่า จะใช้แนวทางเส้นทางไหน เพื่อเชื่อมไปยังชายแดนไทยพม่า ซึ่งก็จะต้องมีการศึกษารายละเอียดต่อไป พัสวี ทิติพรวัฒนกุล Voice ที วี รายงาน